ขอเตือนภัยนะครับพี่น้องประชาชนโดยด่วนๆเลยนะครับ ใครที่ชอบกินเนื้อวัวดิบนะครับ ล่าสุดนะครับมีผู้ที่เสียชีวิตแล้วด้วยโรคแอนแทรกซ์นะครับ ที่อำเภอดอนตาลจังหวัดมุกดาหารนะครับ โดยที่ผู้เสียชีวิตนะครับ อาการก็คือมีอาการเป็นไข้และมีตุ่มน้ำหนองที่ผิวหนังนะครับ ซึ่งเขาได้รับการรักษาตัวนะครับ เมื่อวันที่ 27 เมษายนที่ผ่านมานะครับ อันนี้ต้องขอชื่นชมคุณหมอนะครับ ที่มีการวินิจฉัยได้อย่าง ถูกต้องนะครับ โดยมีการเอาตรงน้ำหนองเนี่ยไปตรวจนะครับ ปรากฏว่า นะครับ เอาไปตรวจแล้วนี่คือมีแกรมเป็นบวกนะครับ ซึ่ง มีภาพนะครับ ตรงตามตำราเป๊ะเลยนะครับ ตามภาพนี้เลยนะครับ ซึ่งถือว่า วินิจฉัยเนี่ยคือได้ทันท่วงทีนะครับ เพราะว่า มีการซักประวัติของผู้ที่เสียชีวิตนะครับ ว่ามีประวัติคือมีการเลี้ยงวัว แล้วก็มีการกินเนื้อวัวดิบนะครับ จากในงานบุญมานะครับ อันนี้ก็ต้องขอชื่นชมคุณหมออีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นนะคืออีกไม่กี่วันต่อมานะครับ มันจะมีงานบุญใหญ่นะครับ ที่เขาจะมีการล้มวัวมากินทำเมนูกินกันอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งตอนนี้ครับก็ได้นายอำเภอก็ได้บอกกล่าวนะครับ ให้มีการห้ามฆ่าสัตว์แล้วนะครับ ซึ่งใครที่ชอบกินเนื้อวัวดิบอันนี้ก็ต้องระวังระมัดระวังกันไว้นะครับ